ไม่กัดผม
โอ้โหสามหลอดจริงด้วยสามหลอดครึ่งอ่ะ ก็เยอะ
โอ้ ยทำไมมันตีผมเจ็บอ่ะ
มันก็เจ็บเลยซอมบี้เฮ้ย
ผมไม่เข้าใจ
มันเป็นซอฟมันไม่เจ็บด้วยซ้ำ
ไม่เข้าใจ
ต้องการแก่ว่ะ ไม่แน่เราอาจจะต้องทำ
คุณเรา คุณผมอยากมีบ้านอยู่แล้วผมอยากแตะ
แต่ประเด็นคือไอ้พวกนี้มันตีผมได้อะ
คุณเลยไปอยู่เมืองนอกแอฟริกาไปโลกใบนี้มันน่ากลัวเกิน
แอฟริกาก็ไม่น่ารอดหรอกพี่ช่วยแถมเราจะตายแห้งตายพอดี
ไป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  คุณอยากได้ที่โล่งเหรอ
ผมผมมีที่แล้ว
ไหนไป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 
แต่ซอมบี้มันเยอะเกินไปเราคงไม่เหมาะไปช่วย
โอ้นั้นก็ไปหาที่อื่นสิ
ใช่เราต้องหาที่ชั่วคราว
นี่ตรงนี้นั่นนั่นนั่นตรงนี้ตามผมมาผมไม่ชอบที่ไบโอมนี้แล้ว ผมเกลียดนะนี่ตรงนี้มันตรงกับดวงอาทิตย์
ก็จุดเกิดเราไง
ไม่ไปดีกว่า
มันมีทะเลแล้วมันก็มีนู่นเลย
ผมไม่ไปดีกว่าผมว่า
ก็บอกแล้วไง แถมไอ้คุณ
เอ้ยแกมันคุณไม่ฆ่า
มันตีผมผู้ช่วย
มันไม่ตีผม
ถ้าคุณตีมันก่อนคุณต้องตีมันก่อน
คุณก็ต้องฆ่ามันดี
คุณก็คงคิดว่ามันจะตีคุณหรือเปล่า
แล้วคุณอยากได้ขนแก่ไปตอนนอนสบายชุ่มไหม
ทำไมคุณมันไม่ตีคุณวะ เนี่ยมันตีผมอุ้ย
ลุมฆ่ามันซะ
โหดอย่างเออคุณเยอะว้าว
โอ้ เออของผมมาเขียงอะ
ใช้กินเปลืองว่ะ
โอ้ก็ผมไม่อ่ะผมอยาก ตายแล้ว
โซนนี้มันแก่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอ แก่ได้เยอะอยู่นะ
เหยียบก็
เป็น
ก็ประมาณหกอันปะ
ใช่ของกันผมมีประมาณสักหนึ่งอัน
ว้าว
ผมข้ามประตูดีไปช่วยยาวอะไรมาก
ข้ามประตูเนเธอร์ไปหาแกกันไป
มันจะมีแกะที่ไหนให้ให้ต้อนรับผมบ้างวะ
แกะตกนรกไง
นอกนอกจากหมูอ่ะ
ไอ้แกบาปนะ
มีแต่เนื้อหมูอ่ะ
แกบาปไหน
เว้ยการที่เราอยู่ตอนเช้าซอมบี้ไปเกิดฮะถือว่าเรื่องเยี่ยมมากเลยเยี่ยมดีดีดี
ตอนนั้นเราก็ต้องใช้เวลาตอนเช้ามีประโยชน์นะ
ฟักทองนี่ผมจะจำไว้เลยกับมันอยู่ตรงนี้ ผมอาจจะสร้างกอเลมมานะ
ฟักทอง
คงจะสร้าง
ฟักทอง
อย่าย้ำคำนั้น
ฟักทองอะไร
YouTube อาจจะฟังเป็นอีกอย่างก็ได้
YouTube ไม่เข้าใจ YouTube ต้องเข้าใจนะ YouTube ต้องเข้าใจ ก็มันคือฟักทอง
อืม
ฟักทองเอาไว้แกงส้มอย่างอร่อยสบายใจไม่กินประเด็นหมดตรงนี้ก็ใช่อยู่นะ
น่าสงสัย
ดูดิ
ผมอยากสร้างเป็นอีกแนวหนึ่งอ่ะผมผมแบบว่าบ้านเดิมๆผมไม่พอแล้วว่ะผมต้องการบ้านแนวใหม่ จะสร้างบ้านแนวยุคกลาง
คุณไบโอไหม น่ะ เย่
ไหนวะ
นั่นน่ะไอ้ก่อเล็กๆกันนั่นน่ะ
มันก็เก่าตั้งนานแล้วเพื่อนมันมันมีเป็นสิบปีที่แล้วอะ
อ๋อแล้วคุณจะสร้างตรงไหน
จุดเกิดผมไงผมบอกไปแล้ว
ไม่เอาทำพี่เยอะเกิน
มันนี่ก็เยอะเหมือนกันถ้าเรารอตอนกลางคืนอ่ะไม่งั้นเราก็ต้องนอนอ่ะ
แล้วก็ก่อเล็กๆสีนั่นน่ะก่อนนั่นน่ะ
ตรงนี้สวยอยู่นะเฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ สวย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 
เดี๋ยวลองจริงเหรอเอาตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลย
โอเค
เฮ้ยผมฆ่าเพื่อนมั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 นก็จะฆ่าผม
ข้ามกลับเซ่คุณหาเรื่องมันเหรอ
แล้วคุณทำอะไรเนี่ย
โอ้ยผมหา ตัดได้ผม
โอ้โหเยอะจังวะสิบสองอันจริงไหมเนี่ย
สิบห้า
สิบห้าเฉย น่าสงสัยนะช่วย
โอ้โหเริ่มบอกว่าสิบห้าโอ้ยเหลือไม่เหลือหกอันแล้ว
หกอันกับที่บ้านหนึ่ง
มาที่บ้านสอง เอ้ย
น้อยมีบ้านมาช่วย
ตัว
เรามีแต่บ้านหนึ่งเราไม่มีบ้านเรามีแต่บ้านเกิด
ปิดตาเดี๋ยวไม่นะแล้วที่เราจะเราตายเราก็ทำยังไงอ่ะ
นี่ไปช่วยหาแกะหาแกะสองสองสองสามตัว
คุณ ไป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  save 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 เช็คเอาแล้วครับ
แล้วคุณ ไม่เกิดแล้วใช่ไหมโอเคก็ไม่เกิดแล้วเยี่ยมมากเลย จะเกิดเฉพาะตอนคืนนะตอนคืนปุ๊บต้องย้ายที่แล้วช่วย
ผมอยากได้เตียงเป็นม้าโอ้ยตอนคืนเราห้ามอยู่ที่บ้าน
ใช่ก็เป็นการหลีกเลี่ยงชนิดหนึ่งอะ แต่ว่าจะหนีทันไหมนะ
เอางั้นเราไปอยู่ในป่าแล้วดีกว่า
ตายไปช่วยคุณคิดภาพดิไปเกิดในป่ามันเกิดฝูงแล้วคงจะโดนมันต้อนพอดีอะ
ผมน่ะที่บอกเลยคุณนะ
เป็นความคิดที่แย่มากไปช่วยผมไม่อยากโดนซอมบี้รุม
อะไรนะ โอ้นี่ไม่ มัน
มัน อะไรของเขาวะ
เรา
ไม่เจอแก่แล้วช่วย
เรา
เอาจริงเราไม่เจอเลย เจอม้าเมื่อกี้ กับงัวหนึ่งตัว
แกะ
เนี่ยแกะที่บ้านอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าแกะไปอยู่ที่กว้าง
น่าจะใช่นะมันคงไม่เกิดเร็วขนาดนั้นมั้ง แต่ มันจะ
เอาแบบนี้เดี๋ยวผม
อะไร
ผมที่หาที่ป่าเองหวังคุณไม่หาตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนคืนแล้วคุณ